ครับสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเบคแฮมนะครับ อยู่ในเส้นสายของ YouTube Channel นะครับ ครับวันนี้ผมว่าจะมาตัดผมให้น้องชายนะครับ เป็นน้องรักคนหนึ่งเหมือนกัน จะตัดทรงไหนทรงอะไร เดี๋ยวไปดูในคลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ครับ พอฉีดน้ำเสร็จนะครับ แบ่งผมเสร็จ ให้เราขึ้น V ครับ ตรงๆ 90 องศาครับ ดูจังหวะนะครับ ผมปาด 90 องศา 1 2 1 ไปเรื่อยๆครับ ต่อกันไปเรื่อยๆครับ ตรงๆเลยครับ เอาหวีไปตรงๆเลยครับ ข้างหลังก็เผยรับมันนิดนึงครับ เพราะผมด้านหลังเขาเป็นทุยครับ นะครับ จังหวะมันจะรับกันเองอัตโนมัติครับ นี่ว่าจะตัดทรงคอนทัวร์นะครับ คือน้องแบบชอบเซ็ตผมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่ค่อยเซ็ตบ่อยน้องคนนี้นะครับ หวี2หวี3นี่ผมจะปาดจากตีนผมขึ้นมาหาเลยนะครับ สังเกตได้ตรงท้ายทอยครับ ปาดขึ้นไปหาขึ้นไปหาอย่างเงี้ยสบายเนี่ยครับ ผมจะเก็บไปเรื่อยๆ พอจะเสร็จ 1 2 3 แล้วก็มันจะง่ายครับ หลังจากนั้น ง่ายคือยังไงครับ เราจะตวัดไล่เงาอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับ เนี่ยครับ ดูลูกค้าก็มาครับ เราไม่ได้จ้างหุ่นหรือแบบครับ เราตัดกันเรียวๆเลย เพราะว่าลูกค้าก็เข้าผมก็ตั้งกล้องถ่ายไปเลยครับ ไม่ต้องกลัว แต่มันก็จะช้านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าถามมาไลฟ์สดเหรอพี่วันนั้น <laughs> แต่ก็ไม่ได้ไลฟ์ครับ อันนี้ผมก็ถ่ายคลิปเล่นตัดกับน้องให้น้องอย่างเงี้ยครับ พอขึ้นทรงเสร็จครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะทำเป็นทีละฝั่งไปเลย คือผมแบ่งสามเหลี่ยมเข้าไป แล้วก็ฉีดน้ำเลยครับ เราตัดให้มันเท่ากันกับฐานทรงครับ จังหวะนี้เนี่ยครับ ผมก็เชื่อมเอาผมตรงที่แบ่งครับ มาเชื่อมกับฐานทรงที่เราปาดหวีไปแล้วครับ เราขึ้น hairline หรือขึ้นกรอบทรงไว้ครับ เราเชื่อมให้มันเท่ากับกรอบทรงครับผม เนี่ยครับ ก็เชื่อมมาจนถึงข้างหน้าครับ เนี่ยครับ ผมก็ พอผมเชื่อมเสร็จปุ๊บ ยกดูนิดนึง ว่ามันเท่ากับ ฐานทรงไหม พอเท่าปุ๊บแล้วก็เนี่ยครับ หวีมาทั้งหมด แล้วเราก็เชื่อมอีกรอบหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าเทคนิคแบ่งสามเหลี่ยมบางอันครับ ผมก็จำจากพวกพี่ๆมาแหละครับ พอเราแบ่งปุ๊บ รวบมาหมด แล้วก็ดึงตัด ดึงให้ตึงนะครับ ค่อยตัด ถ้าไม่ตึงไม่ตัดมันไม่ได้ครับ มันจะไม่เท่ากันครับ ขนาดผมดึงตึงแล้วตัดมันก็ ดูเป็นแบบไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ครับ เราก็ต้องเช็คบ่อยๆครับ นะครับ พอเสร็จปุ๊บเห็นไหมผมหวีเช็ค พอหวีเช็คเสร็จปุ๊บ ต่อไปก็ตัดอีกฝั่งหนึ่งทีนี้ มาตัดฝั่งนี้เราก็ขึ้นตามไกด์เดิมครับ ผมตัดไว้ครึ่งหัว หลังจากนั้นผมก็ปาดจากหวีเดิมมาเฉยๆครับ นี่ครับ แล้วก็ปาดต่อปาดต่อมาเรื่อยๆ หวีอย่าให้มัน อย่าพยายามคว่ำหวีลง นะครับ ให้มัน หวีเฉียงไว้ หวีเฉียงไว้มันจะทำให้เป็นเส้นตรงได้ครับ เอาบางคนถามหวีเฉียงแล้วเป็นเส้นตรงยังไง หมายถึงว่า จากมุมหน้าผากเห็นไหม เห็นมุมหน้าผากที่เราแบ่งไว้ไหมครับ ผมจะเฉียงขึ้นหาตรงนั้นครับ ถ้ามองดูด้านข้างมันจะเป็นเส้นตรง เส้นเฉียงนะครับ เฉียงตรงลงไปหาท้ายทอยเลยครับ เนี่ยครับ ผมพยายามถอยออกมาดูแล้วก็ปาดเข้าไป ถอยออกมาดูแล้วก็ปาด เพื่อเช็คครับ ว่ามันสวยหรือยัง มันโอเคหรือยังครับ พอเสร็จตรงนี้ เราก็ จะขึ้นด้านบนกันครับ นะครับ พยายามเดินดูบ่อยๆครับ ถ้าเราเช็คหวีเช็ค เดินดูหวีเช็ค ดูกรอบทรงดูอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะง่ายครับ สะดวก นะครับ ผมก็ถอยเช็คตลอด ตรงไหนยังไม่โอเค ผมก็เดินเข้าไปปาดครับ พยายามเช็คบ่อยๆครับ สเต็ปผมคือเช็คบ่อยๆ พอเสร็จปุ๊บ เราขึ้นด้านบนต่อทีนี้ ตัดด้านบนมันจะมีเกณฑ์ที่เรา ตัดสามเหลี่ยมไว้ครับ มันจะเห็นได้ชัดเอง เนี่ยครับ ผมพยายามหันให้ดูเห็นไหมครับ ด้านซ้ายมือของจอภาพนะครับ หรือขวามือของด้านที่ผมถือกรรไกรเห็นไหม ผมจะเริ่มมาจากปลายนิ้วครับ มันจะเห็นไกด์นิดหน่อย ไม่นิดละเห็นชัดเลยครับ เห็นไหม อยู่ตรงปลายนิ้วนาง เอ้ย นิ้วกลางผม มันจะเห็นนิดนึงตรงที่เราตัดไว้ เนี่ย พยายามดึงขึ้นไปมันจะเห็น เห็นไหมครับ ผมก็เริ่มจากตรงนั้นมาเลย ตัดง่ายๆครับ นี่ครับ แค่นั้นเอง พอเสร็จปุ๊บ ช่อสุดท้ายดึงออกไปตรงๆนะครับ เห็นไหม คือผมอยู่ตรงไหนดึงออกไปตรงนั้นครับ จะตัดตรงก็ได้ ตัด point cut ก็ได้ครับ เนี่ยครับ point เห็นไหม มันจะเห็นตรงที่เราตัดมาเอง มันจะอยู่ในกรอบนะครับ คือเราสร้างกรอบทรงไว้ครับ พอเสร็จตรงนี้เราก็ทำเป็นการไดร์ แต่อันนี้ผมไม่ได้ไดร์ครับ วันนั้นแบตกล้องมันหมด แต่ผมได้ถ่ายตอนที่เสร็จไปแล้วครับ ลงฟันปลาอะไรก็ไม่ได้ถ่ายขออภัยด้วยนะครับ แต่ผมได้ ผมก็ทำทุกคลิปนะครับ ตอนไดร์ตอนลงฟันปลาลงยังไงครับ แต่อันนี้แบตกล้องมันหมด วันนั้นไม่ได้ชาร์จกล้องไว้ครับ ขออภัยไว้ณจุดนี้ด้วยนะครับ นะครับ ข้างหลัง ข้างหลังผมไม่ได้ถ่ายให้ดู เดี๋ยวเป็นคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะลงให้ดูนะครับ ว่าการตัดข้างหลังทำยังไง สร้างทุยทำยังไงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูครับ ครับ พอผมตัดด้านหลังเสร็จปุ๊บผมเช็คด้านบนเป็นไง หวีมาดูเป็นยังไง แล้วก็ถ้ามันไม่เท่ากันก็เป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ พอเสร็จปุ๊บ ผมมาขึ้น เห็นไหม มันจะสวยอัตโนมัติเลย นี่คือไดร์แล้วเซ็ตแล้วนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับผม เป็นตามรูปเลยนะครับ เนี่ย เรียบร้อยครับผม
ครับผมจบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปตัดน้องครับ คลิปหน้าจะเป็นทรงอะไรประเภทไหนแนวไหน อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม คลิปมาทุกวันเสาร์นะครับ แต่ช่วงนี้แบบ ด้วยสถานการณ์นะครับ น้องต้องเดินทางมาจากแบบพวกเพื่อนพวกอะไรก็ไม่กล้าออกมานะ คลิปอาจจะช้าเลทๆหน่อยนิดนึง ผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ